สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องทูตเทวะนะครับผม เรามีหน้าที่ในการนำเสนอให้ทุกท่านได้รู้นะครับ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่รอบตัวคุณ วันนี้เรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนั้นนะครับ เป็นเรื่องราวของจิตสัมพันธ์ระหว่างหลวงปู่โต๊ะกับเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะครับผม หลวงปู่โต๊ะเนี่ยทุกท่านคงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพี เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อในอดีตเนี่ยท่านเนี่ยได้เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ พระเครื่องของท่านเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผมล้วนแล้วแต่สร้างปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ ท่านเนี่ยได้มรณภาพไปเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับผม เรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ของความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าแม่กวนอิมกับหลวงปู่เนี่ยได้รับการจัดพิมพ์ไว้เป็นอนุสรณ์หลังจากที่ท่านได้มรณภาพไปนะครับ โดยผู้ที่เล่าก็เป็นศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนั่นเอง โดยคุณประเสริฐมณีประสิทธิ์เป็นผู้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์นี้ให้กับเราฟังนะครับผม ซึ่งผมได้มีโอกาสไปอ่านแล้วมีความรู้สึกน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ถึงประเด็นตรงนี้ หลวงปู่เนี่ยมีอยู่ค่ำคืนหนึ่งเนาะ หลวงปู่ได้ให้คุณประเสริฐเนี่ยไปหยิบห่อผ้า เออ ต้องเรียกว่าห่อจีวรผ้าออกมา แล้วพอคุณประเสริฐเปิดเนี่ยก็กลับกลายเป็นเสื้อแล้วก็กางเกงคล้ายกับชุดพระจีนนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นสีกลัดนะ หลวงปู่ก็นำมาสวมใส่แล้วก็นำเอาไปสวดมนต์นะครับ ด้วยความสงสัยคุณประเสริฐเขาก็เลยถามว่าหลวงปู่ข้าพเจ้าขอเรียนถามนิดนึงว่าทำไมหลวงปู่ต้องใส่ชุดพระจีนด้วย หลวงปู่ก็เลยได้เมตตาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าครั้งหนึ่งในระหว่างที่ท่านเนี่ยนั่งเจริญกรรมฐานอยู่ในอุโบสถเนี่ยเพียงรูปเดียวนะครับผมปรากฏว่าหลวงปู่ได้เห็นเซียนทั้งแปดองค์เนี่ยเข้ามาหาหลวงปู่นะครับ แล้วก็มาบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยอยากจะขอให้หลวงปู่ไปเป็นสาวก และนับถือพุทธศาสนาสายเจ้าแม่กวนอิมนั่นเอง โดยไม่ให้ทานเนื้อวัว เนื้อควายนะครับ ในช่วงเทศกาลกินเจนั่นเองนะครับผม ซึ่งหลวงปู่ก็ไม่ยอมนะครับ หลวงปู่บอกว่าเออเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นคนจีน ส่วนข้าพเจ้าเนี่ยหลวงปู่เนี่ยเป็นคนไทยรับนับถือพระพุทธศาสนาก็คือพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ขอตกลงในข้อเงื่อนไขนี้นะครับผม ก็ วันนั้นก็ผ่านไป มาอีกวันหนึ่งเซียนทั้งแปดก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาอ้อนวอนบอกว่าวันเนี้ยเจ้าแม่กวนอิมเสด็จมาด้วย ท่านรออยู่ข้างนอกโบสถ์เพื่อรอฟังคำตอบจากหลวงปู่อยู่นะ หลวงปู่ท่านก็ยังยืนยันนะครับ ไม่ตกลงแล้วท่านก็หลับตาโดยไม่สนใจใยดีอะไรเลยนะครับผม เซียนองค์หนึ่งก็ออกไปเชิญเจ้าแม่กวนอิมเข้ามาในอุโบสถนะครับ เกิดอะไรขึ้น พอหลวงปู่ลืมตาขึ้นเท่านั้นแหละนะครับผม หลวงปู่ก็เล่าว่านะครับ พระลักษณะของพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยช่างงดงามเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีรัศมีที่เปล่งประกายเลยทีเดียว เจ้าแม่กวนอิมมาขอให้หลวงปู่เนี่ยเข้ามาเป็นสาวกทางพุทธศาสนาสายจีนของท่านนะครับ หลวงปู่ก็ตอบปฏิเสธไปนะครับ เจ้าแม่กวนอิมก็สั่งให้เซียนองค์หนึ่งเนี่ยไปหยิบนำชุดกางเกงของพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของจีนเนี่ยมายื่นต่อหน้าหลวงปู่นะครับผม ในระหว่างนั้นเจ้าแม่กวนอิมก็ได้พูดชักชวนหว่านล้อมไม่ขาดปากนะครับ ทำให้หลวงปู่เนี่ยเผลอรับเอาเสื้อกับกางเกงมา แล้วก็สวมกางเกงขึ้นมาเลยเข่าแล้ว พอได้สติหลวงปู่ก็ถอดกางเกงออกแล้วก็โยนทิ้งนะครับ เจ้าแม่กวนอิมก็พูดรวบรัดเลยนะครับ บอกว่าเวลาเนี้ยหลวงปู่ได้เป็นสาวกของเจ้าแม่กวนอิมแล้ว ฉะนั้นต่อไปนี้หลวงปู่จะต้องฉันเจ ตามเทศกาลกินเจของคนจีน แล้วเจ้าแม่กวนอิมและเซียนทั้งแปดก็บอกลาหลวงปู่ไป ในปีนั้นเองนะครับ หลวงปู่ไม่ได้ทานนะ ไม่ยอมฉันเจนะครับผม เพราะหลวงปู่คิดว่าหลวงปู่เชื่อว่าหลวงปู่ยังไม่ได้ตอบรับคำของเจ้าแม่กวนอิมนั่นเอง ในปีนั้นเองหลวงปู่ก็อาพาธหนักนะครับผม แล้วก็หาย ปีต่อมาหลวงปู่ก็ไม่ได้ทานเจอีก หลวงปู่ก็อาพาธหนักอีก แล้วก็หาย แล้วหลวงปู่ก็เลยทดสอบดูหลายครั้ง เวลาที่หลวงปู่ไม่ทานเจในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยนะครับผมก็จะมีการอาพาธหนักทุกครั้ง หลวงปู่จึงหันมาถือฉันเจตามเทศกาลดูนะครับ เป็นเวลา เก้า วัน และนั่นเป็นที่มาให้หลวงปู่เนี่ยฉันเจทุกๆเทศกาลกินเจนะครับ เพราะว่าเมื่อหลวงปู่ฉันเจแล้วหลวงปู่ก็จะสุขภาพแข็งแรง ก็ไม่ได้มีอาการอาพาธใดๆเกิดขึ้นนะครับผม และที่สำคัญที่สุดก็คือในทุกๆคืนเนี่ยในช่วงเทศกาลกินเจหลวงปู่ก็จะสวมชุดเหมือนคล้ายๆแบบชุดจีนน่ะ ชุดผ้าจีนนะครับผม ก็จะมีพวกสบงอังสะพวกนี้แต่จะไม่ยอมนุ่งกางเกงนะครับ แล้วหลวงปู่ก็จะสวดทำวัดเย็นในอุโบสถนะครับผม คนจีนสูงอายุบอกว่านิสัยของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเมตตาสูง ซึ่งก็จะเหมือนกับหลวงปู่เลยนะครับ ที่มีเมตตาบารมีสูงมากๆนะครับผม แล้วที่สำคัญที่สุดคือหลวงปู่ไม่ได้ฉันเจ ไม่ได้ฉันเนื้อวัวมาตั้งแต่สมัยวัยนะครับ ยังเยาว์วัยนะครับ ดังนั้นก็เลยถือได้ว่าเป็นบุคคลที่สะอาดใน ใน ใน ในสายของพระโพธิสัตว์กวนอิมนั่นเองนะครับผม ดังนั้นเวลาใครก็แล้วแต่ที่เดินทางไปที่วัดประดู่ชิมพีก็จะเห็นรูปสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่นั่นแหละครับ ท่านสร้างไว้เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ไปกราบสักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมนั่นเองนะครับผม จากตรงนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างหลวงปู่โต๊ะกับพระแม่กวนอิมเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่านะครับแสดงให้เราเห็นว่า ความสมัครสมานสามัคคีของผู้ที่มุ่งหวังสร้างบารมีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพุทธนิกายใดหรือศาสนาใดก็แล้วแต่ย่อมอนุเคราะห์ค้ำจุนซึ่งกันและกันเสมอ ทั้งนี้เพื่อเพื่อที่จะขจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ผู้ที่เคารพศรัทธาและบูชาอยู่เสมอนั่นเองนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆ อิทธิปาฏิหาริย์แห่งองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับผมใครได้แวะเวียนมาแถวเขตบางพระเอ่อเขตท่าพระนะครับผมบางกอกใหญ่ก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับผมมากราบสักการะหลวงปู่โต๊ะและองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับผมอย่าลืมนะครับ ท่านอยากรับฟังเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวคุณ อยากรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงไหม อย่าลืมติดตาม ช่องทูตเทวะแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่องทูตเทวะต้องไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาติดตามนะครับ ว่าจะพาท่านไปสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนครับ สวัสดีครับ